เสียงไม่ปกติ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกดปะ โอ้โหกดเลยไม่มีความปราณีเรา โกงมันหน่อยไหม
All right, let's move out.
ใช้แผนครับเจมจีกับผมดันครับ โอเคเจมจีเรารับครับ ต้องเรียกเจมจีแล้ววะ
ไม่รู้แต่เจมส์จิเหรอดารา ดาราหนังอะยังหล่อ
รู้จัก
เออ
แต่เองไม่ใช่เจมจี
ยังหล่ออะใช่ไหมป๋า
ป๋า
เออยังหล่ออะ
หล่อตายคนเดียวเลย มันอยู่ยาวครับมันอยู่ฐานมันดันไปเลยครับผมดันแล้วนะครับโอ้ชิบหายผมไม่ดันแล้วครับผมกลับดีกว่าครับ
Headshot.
ผมจะรับครับ
ครับครับครับ
ทำให้มันรู้ว่าพี่ตูนมา ต้องตามพี่ตูนไปแล้ว
จะเอ๋มีไหม
นะเอาไม่แบ่งกันเลยเหรอ เลือดเขายัง
แบ่งก็โง่ที่หนู
เลือดเหลือ110ยังไม่ลดเลยนะนี่
Okay, let's go.
ไปแล้ว ดัน พี่เจนจีกับผมไป ต้องเรียก
เฮ้ยมึงอย่าหันหลังให้ประตูเดี๋ยวนี้
ได้ชิบหาย
Shot.
สองตัว เรา ที่ก็บุกแต่มันก็ยากนะชิบหายแตกสอง ยาวครับยาว
พระเอกครับพระเอกพระเอกกำลัง
เขาอยู่ในท็อป
พระเอกพระเอกจะตายไหมครับดูนะ ดูนะดูนะดูนะ
เอายาวบุกไปแล้ว อยากได้คิดแบบพี่เขาเว้ย อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัว
อุ้ยโหดเฮ้ย
อีกหนึ่งตัว
ตบมือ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 
เขาอยู่ในท็อกนั่นนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชักว่าวเลยดังแปะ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 เลยกล้องอะ
มั่วเลยมั่วไม่ต้อง
รู้ รู้รู้รู้กล้องเขารู้
หาไม่เจอ โต จะเข้าทำไมไม่ปวดเยี่ยว
Okay, let's go.
อะไรไปดัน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  เฮ้ย
มีไหมมีไหม
เย่ไม่มี ไม่มี
Headshot. Chain headshot.
ยิง จะเอามึงคืนละ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
พอมึงคืนละ พอใจละ
Triple kill.
ได้เอาบักนี่คืนละพอใจละ
All right, let's move out.
พี่ตูนจะยิงกระจกเล่นทำไมพี่ตูนห่วยแตก
ทำไมอ่ะ ลูกกระสุนเยอะอ่ะ
มาว่ะมาสามว่ะมาสองมาสองยาวสองยาวสอง
อุ้ย ยาว ยาว
headshot ไป headshot ได้ตัวหนึ่งแต่ว่า
ยาวทั้งหมดเลย
เออว่ะ headshot ได้ตัวหนึ่งนอนเป็นศพอยู่ตรงนี้ แต่แพ้โอเอดีป๋า มาแทนข้างหลังเหรอวะ ชิบหายแล้วห้ามบุกครับห้ามบุก ห้ามบุกครับทุกคนได้ยินเสียงครับเสียงสวรรค์ครับห้ามบุกครับ
All right, let's move out.
ไอ้พี่ตูนมันจะบุกเชื่อไหมนี่ อันนี้ของผมผมไม่ให้ บีบมันพี่ตูน
บุกเลยดิวะกลัวอะไรวะ
พี่ตูน พูดบุกเลยนี่ไม่ใช่ออกไปตายกับผม
Double kill.
เดี๋ยวแก่เหลือตัวเดียวบุกครับบุก
Triple kill. Okay, let's go.
นะ
ไปดิวะหืม
มาว่ะ มาว่ะ ท่าหนึ่งว่ะ
ไอ้หลอนนี้
หายระเบิดมา
Protection.
ขอโทษครับพี่ตูน
Double kill. Win.
เฮ้ยสองรอบแล้วนะป๋ามันนำผมได้เนี่ย